เด้อครับพี่น้องมาไอ้กินข้าวงานปริวาสในกันครับผม
ตำบักหุ่ง
กินกับตำบักหุ่ง
ตำสมสมตำ
ครับผมกินกันหลายๆคนมาสิครับผมยังแซ่บ
เอาใส่มันของก้อนนี่
<coughs> ห่วยกินผู้เดียวเลยนะ
กูเดียวแล้วนะ มันไม่จานไม่ถ้วย
โอ้
ใจเบิด
อืม
เบาเฮง
ครับ
ปัดโถ
มาพี่น้องด้วยครับพี่น้อง
กินคนเดียวเลยนะ
ครับ
ถ้วย
มันไม่สรวดเลยถ้วยมันมีจานมันมีหรือ
คือเบากะละมังตัวนี้โลดนี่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 
โอ้โหเจ้ามันไงโพด
โอ้ยมาด้วยครับพี่น้องเบิ้งพี่น้องพากันนั่งกินกันเต็มเลย
ก็เลยแซ่บ
อ่ารับเรียนจากไอ้
มาพอตอน
พระสงฆ์องค์เจ้าครับผม
โอ้ยยอดเลย
ตัวนี้รับรับบุญต่อจากพระสงฆ์องค์เจ้าครับเบาเพ่งว่าได้บุญหลายกว่าเขายกเป็นกะละมังเลยว่าสัน
เบิ่งก็ฮู้ว่าบุญหลาย
เดี๋ยวทำกันแล้วครับผมเดี๋ยวทำกัน
ครับผมได้บุญด้วยกันครับ
อืม
โอ้แต่ยังมากคือมีปลาแดกนะ
ตอนมาแดกหิวเรามาแดก
ครับครับมากินด้วยกันนะครับพี่น้องมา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 พี่น้องบ้านเฮา
นี่มาแดกก่อนอยากกิน